ที่มาของสูตรนี้ สูตรสูตรที่นี่นะคะ ก็คือโมลเท่ากับมวลกรัม ส่วนด้วยมวลอะตอมหรือมวลโมเลกุลเนาะ โมลเท่ากับจำนวนอนุภาคส่วนด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามเนาะ โมลเท่ากับปริมาณแก๊สที่ เอส ที พี ส่วนด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ ทีนี้ทำโจทย์กันดีกว่า เราจะได้เข้าใจ เรื่องนี้อาจารย์เขาสอนสอนพวกเรามาแล้วใช่ไหม
ยังค่ะ
อ้าว ยังไม่สอนเหรอ ยังเรียนไม่ถึงหรือว่ายังไงคะ
ยังยังไม่ถึงค่ะ
ยังเรียนไม่ถึง
โอ้ อ้าว พี่ไปเร็วไหมอ่ะ เข้าใจไหม
เข้าใจอยู่นิดนึงค่ะ เพราะว่าหนู
เข้าใจ
<laughs> หนูไม่ค่อยชอบเรื่องนี้หนูก็เลยพยายามเข้าใจอยู่ค่ะ
โอเค เขาบอกว่า แก๊สแอมโมเนียหนัก สิบห้าจุดสามห้า กรัม แอมโมเนียมีสูตรเป็น เอ็น เอช สาม จงคำนวณหาโมล ให้เฮา ให้เรา ให้เฮา <laughs> คนบันไดอะ ให้เฮา ให้เราหาจำนวนโมล จำนวนโมเลกุล และปริมาตรที่ เอส ที พี เอาล่ะ ทำยังไงอะ เรามาดูสูตรจ้ะ สูตรนี้ เมื่อกี้เขาให้เราหา เขาให้เราหาโมลก่อน หาโมล แล้วทีเนี้ยเขาบอกแค่ เรารู้อะไรมั่ง อ่ะ เรารู้ เรารู้น้ำหนักมันแล้วว่าเท่ากับ สิบห้าจุดสามห้า กรัม เรารู้อะไรได้อีกไหม เรารู้แล้วว่าแอมโมเนียมันสูตร สูตรเป็นอย่างนี้ เรารู้อะไรได้อีก
เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ
เอ็ม ดับเบิลยู แมวเหมียวนั่นเอง <laughs> ใช่ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ด เนาะ ถูกต้อง เรามาดูสูตรกันว่าเราจะหาอะไรได้ไหมตอนเนี้ย เรารู้อะไรบ้างอะ มวลกรัมรู้มาแล้ว มวลโมเลกุลหรือมวลอะตอมก็รู้มาแล้ว ฉะนั้นเราจะหาอันนี้ก่อน อุ้ย ขอโทษ ขอโทษ ไม่ใช่ iPad พี่ด้วยอะ <laughs> ขอโทษนะ จะยังไงอะเนี่ย อันนี้ โอเค เห็น เห็นสไลด์ไหม เห็นแล้วเนาะ โอเค แล้วก็เลยจะหาก้อนนี้ก่อน จำสูตรช่วยพี่เลยนะ <laughs> พี่ พี่จำไม่ได้นะ โอเค โมล เท่ากับอะไรลูก เท่ากับมวลกรัม หรือมวลโมเลกุล โอเค อ่า แทนค่าลงไปได้เลย ก็คือว่าเราอ่ะ พอเราอ่านโจทย์แล้วใช่ไหม เราก็ต้องมาพิจารณาก่อนว่าเขาให้อะไรอะไรเรามาบ้าง เขากำหนดอันนี้มาให้น้ำหนักเป็นกรัมมา แต่เขาไม่อาจจะไม่ได้บอกว่ามีมวลโมเลกุลเท่ากับเท่านี้เท่านี้ แต่เราสามารถทราบโดยจากโจทย์นี่ไงคะ ก็คือเขาบอกว่าแอมโมเนีย เราก็รู้อยู่แล้วว่า แอมโมเนียก็คือ เอ็น เอช สาม ทีเนี้ยความยากที่พี่เคยเจอมาก็คือ อย่างเช่นเขาบอกอะไรอ่ะ กรดแอสคอร์บิก เออ แล้วทีเนี้ยเราไม่รู้ไงว่ากรดแอสคอร์บิกเนี่ย มันมีสูตรยังไงเป็นยังไง นั่นแหละความยากนิดนึงเนาะที่ถ้าถ้าอาจารย์เขาให้โจทย์มายากนิดนึง ก็คือพยายาม พยายามที่จะจำว่า อะไรที่มันเรียนอยู่ในบทเรียนนะคะว่า เอ๊ะอย่างเช่นแอมโมเนียมันมีสูตรเป็นอย่างนี้นะ อ่ากรดอ่า อะซิติกมีสูตรเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นผลดีต่อเราเนาะ ก็คือเดี๋ยวเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วเราก็จะจำได้เองเนาะ ทีนี้เราก็หาโมล พี่ขอเป็น M O L กันแทนเข้าไปเลย เท่ากับ สิบห้าจุดสามห้า โมเลกุลก็คือ สิบเจ็ด ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ
ศูนย์จุดเก้าศูนย์ค่ะ
ศูนย์จุดเก้า พี่ขอเป็น ศูนย์จุดเก้า แล้วกัน ข้อนี้มันก็เลยได้ ศูนย์จุดเก้า โมล เราได้โมลมาแล้ว ทีนี้ ทีนี้เราไปหาจำนวนโมลกัน เอ้ย เอ้ย <laughs> เราได้โมลมาแล้ว เออ เราได้โมลมาแล้ว เรามาหาจำนวนโมเลกุลกัน ก็คือ ใช้สูตรไหน ก็คือตอนนี้นะ เรารู้โมลแล้วนะ เรารู้โมลแล้ว อย่างที่พี่บอกว่าอนุภาคอ่ะ มันเป็นได้สามคำที่พี่บอกไปเมื่อกี้เนาะ ก็คือเราจะใช้สูตรนี้ สูตรนี้เนาะ โมลเท่ากับ อ่า อนุภาคเขากำหนดมาก็คือ จำนวนโมเลกุลก็คือตัว N ใหญ่แหละ ทีนี้เมื่อกี้เป็น หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม ทีนี้เรารู้อะไรแล้วบ้างเมื่อกี้ เราได้โมลมาแล้วเนาะ เราก็แทนเข้าไปเลย เราจะหาอันนี้จนจำนวนโมเลกุล หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม ทำยังไงคะ
ย้ายข้างค่ะ
โอเค ย้ายข้าง ทำไมตอบแต่คนเดิมๆอ่ะ คนอื่นไปไหนอ่ะ พี่เรียกตอบดีกว่าไหม เออเรียกตอบดีกว่าเนาะ จะได้ ได้ได้ตอบทุกคนเนาะ ก็คือ ศูนย์จุดเก้า คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบ n เท่ากับเท่าไหร่ดี ขอเลือกเรียก เรียกตอบแล้วกัน พี่ไม่รู้จักใครเลยอ่ะ เอาไงดีอ่ะ เอาเป็น รหัสเลขท้าย เอาคอบอก่อนละกันเยอะดี ศูนย์แปด มีไหมลูก เงียบกริบ ศูนย์แปด ศูนย์แปดคอบออยู่ไหมคะ คือเงียบจ้ะเนาะว่ามีเสียงตอบรับ <laughs> ได้ยินพี่ไหมเนี่ย หรือว่าพี่พี่หายไปอีกแล้ว
แล้ว
ไม่มีสัญญาณตอบรับ โอเคผ่านไป
อาจจะ
ศูนย์แปดคือใครอ่ะ ใครคะ ศูนย์แปดอยู่ไหน หรือว่าเพื่อนไม่มาหรือว่ายังไงคะ ติดขัดอะไรตรงไหนหรือเปล่า
คิดเองค่ะพี่
หรือว่า ขอเวลาหน่อยพี่อย่าเร่งผมได้ไหม โอเค มีใครคิดเสร็จหรือยังบอกพี่หน่อยเร็ว
ห้าจุดสี่หนึ่งแปดคูณสิบยกกำลังยี่สิบสามครับ
โอเค สุภกิจปะเมื่อกี้
สุภกิจครับ
โอเค สุภกิจ โอเค ทีนี้ มันเหลืออันสุดท้ายแล้วเขาให้เราหาปริมาตรที่ เอส ที พี ทีนี้จากสูตรเนาะ อ่า โมล พี่แทนด้วยตัว V แล้วกัน ง่ายดี ยี่สิบสองจุดสี่ ทีนี้ ทำยังไง เรารู้โมลจากอันแรกแล้วที่เราหาแล้วก็แทนโมลเข้าไปได้เลย ศูนย์จุดเก้า เท่ากับ V สี่ แล้วก็มันหารกันอยู่เนาะ แล้วก็ย้ายข้างเข้าไปคูณได้เลยค่ะ คูณ ยี่สิบสองจุดสี่ แล้วก็ V ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ
ยี่สิบจุดหนึ่งหกครับ
ยี่สิบจุดหนึ่งหกครับ
ยี่สิบจุดหนึ่งหกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
โอ้ยเนี่ยตอบกันอย่างเงี้ยชื่นใจมากเลยอ่ะ <laughs> พี่นึกว่าพี่พูดอยู่คนเดียว โอเค ทีเนี้ยเราก็จะได้คำตอบทุกตัวแล้ว น้องๆพอเข้าใจไหม เพราะว่าน้องๆยังไม่เรียนไง พี่ก็แบบกลัวไม่เข้าใจแต่ว่า ถามพี่ได้เลยนะ ก็คือมันมีสูตรอยู่ประมาณนี้ลูก ก็คือเราก็อ่านโจทย์มาว่ามันให้อะไรมามั่ง เขาถามหาอะไร แล้วก็ไปพิจารณาจากสูตรเมื่อกี้ อืม เราก็มาแทนค่าปกติ เราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า โมล มวล โมเลกุล เราก็ต้องเข้าใจพวกคำคำนี้ด้วยเนาะ เราจะได้แทนได้ถูก